รูปร่างหน้าตาอาหารทำขายร้านอาหารไทยในต่างแดนมีแบบนี้ด้วยเหรอน่ากินมากๆขอบคุณสำหรับคอมเมนต์พี่ๆ
ขอบ
FC ที่เขียนกันเข้ามา
ใช่แล้ว
ค่ะ นี่คือรูปร่างหน้าตาอาหารทำขายที่ร้านนี้เลยจ้า ร้านสุโขทัยเมืองบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมคลิปนี้เลยถือโอกาส
คลิป นำ
ภาพบรรยากาศภายในห้องอาหารมาให้ได้รับชม สไตล์การตกแต่งร้านจะเป็นแบบไทยแท้ 100% สามารถรับรองลูกค้าได้
สาม
50 ท่านใครกำลังมองหาร้านอาหารไทยแท้ที่ประเทศเบลเยียมแนะนำร้านสุโขทัยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะ
หาก ขอ มีพี่
พี่ FC ทักถามมาหลายท่านอยากเห็นบรรยากาศตอนลูกค้าเข้ามานั่งทาน
อยากจะ
อยากจะบอกว่ายากมาก เพราะแสบทำงานอยู่ในครัวไม่มีเวลาขึ้นมาถ่ายเลยค่ะ แล้วอีกอย่างคือลูกค้ามาทานอาหารที่ร้านบางทีต้องการความเป็นส่วนตัว ไม่กล้าถ่ายคลิปวิดีโอเลยค่ะ แต่ถ้ามีโอกาสแสบจะพยายามถ่ายให้ได้รับชมนะคะ มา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 ต่อจ้า
เตรียม
ออกเมนูอาหารโต๊ะนี้กันได้เลยพร่ำซะยาวเลยเมนูเนื้อน้ำตกเห็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ไม่เผ็ดแน่นอนจ้าคลุกเคล้าส่วนผสมเสร็จเรียบร้อย
เป็น ไม่
ออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ เตรียมพร้อมเสิร์ฟเมนูความอร่อยให้ลูกค้าได้เลย เมนูเนื้อน้ำตกและเมนูมะเขือ ยัดไส้กะเพราไก่ซึ่งเป็น signature ของทางร้าน นอกจากอาหารแล้ววันนี้มีอีกหนึ่งอย่างที่จะมาอวดนี่เลยจ้า ภาชนะสำหรับใส่อาหารเป็นรูปใบไม้ ดีไซน์สวยๆ เวลาใส่อาหารออกมาดูน่ารับประทาน ซึ่งจานที่เป็นรูปใบไม้ประมาณ 12 ยูโร และจานเป 10 ยูโรจ้า อยากจะบอกว่าใส่อาหารออกมาสวยน่ารับประทานมากๆ นี่เลย จานเปแสบนำใส่ปลาเผาออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้เสร็จพร้อมเสิร์ฟมาต่อด้วยวิธีการทอดปอเปี๊ยะหลายคนถามมาแม่แสบปอเปี๊ยะสามารถทอดแบบแข็งๆได้เลยไหมตอบเลยสามารถทอดแบบแข็งๆได้เลยจ้าหนึ่งเมนูที่ลูกค้าถามมาเยอะมากของทอดทำไมชุบออกมาติดดีจริงๆไปพร้อมๆกันเลย
ทำ มีหลายๆ ขอ และอีก เมนู มาดู
อย่างที่เคยบอกแสบใช้แป้งโกกิผสมน้ำตีแป้งกับน้ำให้เข้ากันค่อยใส่น้ำอย่าให้แป้งเหลวจนเกินไป
ค่อย
เพราะเวลาชุบจะไม่ติดเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่าง
และ
ถ้าเราทำแป้งเยอะสามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้1 วัน
เนื้อแป้ง
ของเราเวลาชุบจะเนียนมากๆ นี่เลยสังเกตดูเนื้อแป้งที่แสบตีค้างคืนไว้1วันจะออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้
เวลา
ชุบปลาหมึกหรือกุ้งจะออกมาติดมากๆ แสบใช้เกล็ดขนมปังเป็นส่วนประกอบในการชุบใครไม่ชอบใส่แป้งกลัวแป้งหนาเกินไป
แต่ถ้าใคร
ขอแนะนำ
เลือก
ทานเป็นเมนูอื่นได้เลยจ้า เพราะเมนูนี้อาจจะมีแป้งติดไปบ้าง และเกล็ดขนมปังจ้า
นี่เลย
หลังจากชุบเสร็จเรียบร้อยจะออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปทอด ก่อนทอดมาจัดเตรียมภาชนะสำหรับใส่อาหารกันก่อนจากที่รอของทอดอยู่เราสามารถเตรียมเมนูอื่นได้เลย
หลัง
วันนี้แซบออกเป็นเมนูไก่ผัดเม็ดและเมนู ยำหอยนั่นเองบอกเป็นเมนูยำหอยเชลล์แสบใส่เป็นมะเขือและสับปะรด
ลืม
ซึ่งผลไม้ทั้งสองอย่างจะมีรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานนำไปยำกับหอยเชลล์เขาบอกว่าอร่อยมากๆเมนูที่ร้านสามารถดัดแปลงไปได้หลากหลายแต่ละเมนูลูกค้าให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
ซึ่ง แต่
เพราะน้ำยำแสบทำเองใช้เองที่ร้านรสชาติที่กลมกล่อมและไม่เผ็ดนั่นเอง
มี
เพราะลูกค้าชาวต่างชาติทานเผ็ดไม่ได้แน่นอน แต่ถ้ามีพี่ๆลูกค้าคนไทยมาแรกที่อยากจะบอกคอมเมนต์มาเลยว่าอยากได้เมนูเผ็ดๆอาหารเผ็ดๆเดี๋ยวแม่ครัวจัดให้เมนูยำหอยที่ทำเมื่อกี้นี้เตรียมตักเสิร์ฟใส่ภาชนะได้เลยแสบเสิร์ฟเป็นเปลือกหอยเสิร์ฟแบบนี้นี่เลยอาหารที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วปอเปี๊ยะปลาหมึกทอดและเมนูยำหอยเชลล์นั่นเองเตรียมพร้อมเสิร์ฟเมนูความอร่อยให้ลูกค้านี่คือเมนูอาหารทำขายในต่างแดนสำหรับคลิปนี้หวังว่าอาจจะถูกใจพี่ๆ
สิ่ง เม ใช้ และ แซ่บ
FC หลายๆท่าน ถ้าคลิปของแสบดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวในต่างแดนด้วยสวัสดีค่ะ